ปีที่แล้วมะม่วง ต้นนี้นะครับ มันติดอยู่ประมาณสามลูกนะครับ เราไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเขาเลย มะม่วงมันยังเล็กอยู่ก็เลยปล่อยให้มันเป็น ให้มันธรรมชาติของมันก่อน พอตอนนี้ได้สามสี่ปีนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยการบำรุงของเขาให้ได้ ให้เขามีดอกมีผลนะครับ อันนี้มะม่วงตามฤดูกาลนะครับ ทุกคน ไม่ใช่เป็นนอกฤดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาบอกเทคนิค การรดน้ำมะม่วงนะครับ ในช่วงที่มะม่วง กำลังติดลูกเล็กๆเนี่ยนะครับ ว่าเราจะรด ให้น้ำมันยังไงรดน้ำยังไงนะครับไม่ให้ ลูกเล็กๆเขานี่นะครับ หลุดร่วงนะครับ ให้ติด ไม่หลุดนะครับ มะม่วงนี่นะครับ ในช่วงที่เขา มีลูกเล็กๆนี่นะครับ มันก็เป็นอีก อ่าส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเราจะต้องดูแลเขาอย่างดีนะครับ ดูแลให้ถูกต้องให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าไม่ให้น้ำเลยนะครับ ผลมะม่วงพวกนี้นะครับ อาจจะหลุดได้หรือโตไปก็ไม่สมบูรณ์นะครับ และถ้าให้น้ำเยอะนะครับ อ่าลูกเขาก็อาจจะหลุดได้หลุดร่วงได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธี อ่าเคล็ดลับนะครับ ในการให้น้ำรดน้ำมะม่วงนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่เรารดน้ำในช่วงที่เขาเป็นดอกนะครับ ในช่วงที่เขาเป็นดอก เราก็จะให้น้ำ บริเวณโคนมัน ไม่ให้เปียกนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้เขามีลูกนะครับ เล็กๆนี่นะครับ เราก็จะให้ น้ำ ของเขาเนี่ยรดน้ำให้เขาเนี่ย เปียกกว่าไอตอนที่เขามีดอกนะครับ เพราะว่า ลูกมะม่วงนี่นะครับ ที่เขา กำลังจะติดลูกเนี่ยนะครับ เขาก็ ต้องการน้ำที่จะไปเลี้ยง ลูกของเขาให้สมบูรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผม ต้นนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการรดน้ำมะม่วงในช่วงมะม่วงที่กำลังมีช่อดอกนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ก็ เป็นมะม่วงในช่วงที่เขามีติดลูกนะครับ สายยางครับ แล้วก็มีข้อต่อ หรือท่านใดที่มีถังก็เอาถังมาวางไว้นะครับ ตักได้เลยนะครับของผมมัน น้ำของผมมันเปิดมา กับระบบน้ำแล้วนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ สายนี่สายหนึ่งส่วนสองนะครับสี่หุนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อตรงหนึ่งส่วนสองนะครับ เราจะมาสวมใส่นี่นะครับ มาดูนะครับผม ถอดนี้ออกนะครับ อ่าเปิดน้ำมาอยู่แล้วครับ แล้วก็สูบใส่นี่นะครับสวมใส่นี่นะครับ โอเค ก็ให้ตาม ทรงพุ่มเขานี่แหละครับทุกคน ถามว่าถ้าเราใส่สปริงเกอร์ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าเรา ที่เราทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราอยากจะ ให้มัน เราจะได้เห็นด้วยนะว่ามันเปียกเท่าไหร่พื้นมันนะครับตรง ทรงพุ่มเขานี่นะครับ แต่ถ้าเอาน้ำมาวางไว้มาตั้งในก็ใช้เป็นบัวเลยก็ได้นะครับผม เอาบัวรดให้น้ำมันกระจายหน่อยอย่าให้น้ำมันเป็น เป็นก้อนหรือเป็นเยอะๆลงไปทีเดียวนะครับ ให้เปียกนะครับให้เปียกกว่าตอนที่เรา รดน้ำให้ในช่วงที่เขามีช่อดอกนะครับทุกคน ก็ให้ตาม ระยะทรงพุ่มเขานี่แหละครับ ระยะการให้นะครับระยะการให้ก็ แต่ก่อนที่เขามีช่อดอกนี่ครับเราก็จะให้อยู่ประมาณสัก เจ็ดวันนะครับ พรมๆเอานะครับไม่ให้ไม่ให้เปียกมากนะครับ แต่พอดีมะม่วงที่เขามีลูกเล็กๆนี่นะครับ เราก็จะให้ ให้ถี่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า น้ำนี่ก็จะไปเลี้ยงอีก ลำต้นใบแล้วก็ เลี้ยงลูกมะม่วงด้วยนะครับที่เขากำลังจะโตนี่แหละครับ นี่นะครับ เราหมุนมาทางนี้ ประมาณห้าวันนะครับ เราจะให้ ห้าวันนะครับ ในช่วงที่มะม่วงเขามีลูกเล็กๆนี่แหละครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่าถ้าเกิดเรา มันเยอะๆนะครับ เป็นสามสี่ไร่เนี่ยนะครับ เราก็ใส่หัวสปริงเกอร์เลยนะครับทุกคน ใส่สปริงเกอร์ทั้งสองข้างเลย นะครับ ใส่ข้างนี้หนึ่งแล้วก็ข้างนี้หนึ่งนะครับ ก็เปิดเปิดได้เลยครับผม เขาจะได้น้ำเขาจะได้ทั่ว อ่าตรง ทรงพุ่มเขานะครับ แต่นี้ของผมมันประมาณยี่สิบต้นนะ เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามันเยอะๆก็ใส่หัวสปริงเกอร์เลยครับติดมินิสปริงเกอร์ได้เลย ก็เป็นวิธีการรดน้ำมะม่วงนะครับในช่วง มะม่วงกำลังมีลูกเล็กๆนะครับติดลูกเล็กๆนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ ไม่ให้มะม่วงของเรามัน ลูกมันหลุดมันร่วงไปนะครับ ก็ให้เปียก เปียกกว่าตอนที่เขามีมีช่อดอกนะครับ ยังไงเขาก็ไม่น่าจะหลุดร่วงแล้วล่ะลูกมันโตแล้ว เราก็จะให้น้ำเขาเยอะๆนิดนึง มะม่วงเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับแต่ก็ต้องให้เขานะครับ เพื่อให้ลูกเขาสมบูรณ์นะครับ ถ้าให้ให้มันตามธรรมชาติลูกเขาอาจจะไม่สมบูรณ์และอาจจะไม่ติดนะครับมันก็หลุดร่วงได้นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้แหละ เปียกแล้วตัวนี้ อืม เยี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนการ เทคนิคการให้น้ำ การรดน้ำมะม่วงในช่วงที่เขามีลูกนี่นะครับ ก็ให้รดตรงที่บริเวณทรงพุ่มเขานะครับ ไม่ต้องให้เปียกมากนะครับ ทรงพุ่มเขาอยู่ตรงไหนเราก็ให้ตรงนั้นนะครับ กำลังจะติดเลยนะครับตอนนี้ไม่น่าจะหลุดร่วงหรอกเพราะมันโตแล้วนะครับ อ่าลูกไหนที่มันไม่สมบูรณ์เราก็จะมา อ่าปิดทิ้งนะครับเด็ดออกนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ การดูแลมะม่วงนะครับในช่วงที่ มีลูกนี่นะครับ การให้น้ำนะครับ ผมก็จะได้นำเสนอ อ่าต่อเนื่องกันไว้นะครับจนกว่าเราจะได้เก็บมะม่วงไปทานนะครับหรือไปจำหน่ายไปขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม